สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับจากบริษัท NNT Organize ครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ใจกลางเมืองกรุงเทพนะครับเรามาอยู่กันที่ห้าง JJ Mall ครับชั้นด่านฟ้าบนสุดเลยครับเรามีภารกิจก็คือว่าทำการพ่นใต้หลังคาแล้วก็พิเศษก็คือว่าเราต้องรื้อฉนวนใต้หลังคาออกก่อนนะครับที่มันหลุดร่อนหรือว่าชำรุดนะรื้อออกให้หมดแล้วก็ถึงทำการฉีดพ่นนะครับแล้วก็พ่นเป็นสีดำด้วยครับก็คือความยากของวันนี้ก็คือว่า เราจะไม่สามารถนำรถบูมลิฟต์ขึ้นมาได้เราต้องต่อนั่งร้านทั้งหมด 7 ชั้นนะครับถึงจะทำการฉีดโฟมครั้งนี้เราตามเข้าไปดูวิธีการและทำงานของทีมงานบริษัทเราดีกว่าครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างขั้นตอนการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นการ protect หรือว่าการตั้งนั่งร้านเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยครับตามมาเลยครับและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายใน hall นะครับซึ่งเป็น hall convention hall ที่ใช้สำหรับจัดคอนเสิร์ตนะครับแล้วแสดง มหกรรมต่างๆของ JJ Mall นั่นเองครับที่เราขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ครับ ตอนนี้ทีมงานของเราได้ทำการเตรียมพื้นที่นะครับเนี่ยก็ protect นะครับ protect เพื่อไม่ให้ละอองของโฟมเนี่ย หล่นลงมาที่พื้นครับแล้วเดี๋ยวเราก็ protect ผนังด้วยแล้วก็ ช่องข้างบนด้วยนะครับซึ่งจะทำการ protect ทั้งหมดนะครับเกือบ 100% นะครับเพื่อไม่ให้เศษโฟมนะครับซึ่งเป็นสีดำจะเห็นได้ง่ายนะครับมาติดที่พื้นครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำงานกันต่อไปเลยครับว่าตอนพ่นจะเป็นอย่างไรครับแล้วฉีดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามรับชมเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการพ่นใต้หลังคานะครับของห้าง JJ Mall เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะครับก็ฝากติดตามผลงานดีๆของเราแล้วก็ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเรื่องงานฉีดโฟมนะครับพ่นโฟมใต้หลังคาแบบนี้นะครับสีดำแบบนี้สีเทานะครับหรือว่าสีเทาก็ได้หรือว่าจะเป็นสีอย่างอื่นนะครับก็ลองติดต่อสอบถามขึ้นมาเข้ามาได้เลยครับตามเพจ Facebook ต่างๆนะครับของทีมงานเรามาติดต่อทีมงานพวกเราได้ครับเราจะขึ้นบาร์ให้ทางนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line หรือว่า TikTok นะครับแล้วฝากช่องทาง YouTube นะครับซึ่งเราจะลงผลงานต่างๆไว้ในช่องทาง YouTube มากมายนะเป็นพันๆผลงานเลยฝากไปดูฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและได้รับชมคลิปดีๆแปลกๆใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะครับก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์นะครับและทีมงานบริษัท NNT Organize นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆของเราจนจบคลิปครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ